วันนี้มิแนนพามาชมบรรยากาศ ดี ทู บี Eternity Concert กับการกลับมาของพี่บิ๊ก ดี ทู บี วันนี้ก็คือฟินมาก มีกิจกรรมและเกมให้เล่นมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของแฟนคลับที่ทำไว้หรือว่าทางงานครูฟาเรนไฮต์เขาจัดไว้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือดูหน้าตาจากเหล่าแฟนคลับได้เลยนะ ทั้งลูกทั้งสามี ก็มาดูด้วยกันเลยจ้า สนุกสนานกันไปเลย มีกิจกรรมทั้งแฟนคลับพี่บิ๊ก พี่บีม พี่แดนนะคะ มาหมดเลยจ้า อ่ะ อันนี้ก็เอามาเป็นน้ำจิ้มให้ดูกันนะว่าบรรยากาศเป็นยังไง สนุกฟินๆกันไปเลยจ้าวันนี้ แถมแบบสร้างความประทับใจแล้วก็น้ำตาไหลกันไปแถบๆเลยจ้า ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาลงความประทับใจอื่นๆให้ดูนะ